สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เราก็อยู่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ใน อำเภอเมืองพลนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ ขายอะไรก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า นี่คือกระสอบถ่านนะครับ ถ่านไม้เนื้อดีๆเลยนะครับ เผาอย่างละเอียดนะครับ ถ่านกระสอบเนี้ยนะครับถ่านกระสอบเนี้ย มันเป็นของผมเอง นะครับ แล้วผมก็เผามันเอง นะครับ แล้วไม้มาจากไหนวิธีการเผาอย่างไร นะครับ เดี๋ยวจะตามไปดูกัน มันเป็นที่มาของคำว่า ปลูกป่าแล้วได้อะไรนะฮะปลูกป่าแล้วได้นี่ฮะ ขายถ่านนะ เป็นคนขายถ่านแล้วนะครับ โอเคนะครับ ไปดูกัน เนี่ยฮะก็เสร็จจากการเกี่ยวข้าวแล้วเราก็ นะฮะหาไม้เนี่ยเป็นกิ่งไม้ที่มัน หักแล้วมันผุแล้วอะไรเงี้ยครับ เราก็ ตัด กองไว้เดี๋ยวเราก็จะเผาเป็นถ่านนะครับ ที่เห็นในไอ้นั่น นี่ฮะ เป็นป่าที่ปลูกเองเป็น ทิวสะเดานะครับเนี่ยเห็นไหมฮะปลูกเองนะฮะเนี่ยมันไม่ขึ้นเองหรอก แล้วเราก็ริดกิ่ง แล้วก็ นำมา กองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ มาเผาถ่านกันนะฮะโอเคนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเผาถ่านนะครับ แบบชาวบ้านเลยใช่ไหมน้องไผ่ตรง
ครับ
มาดูนะชี้ดูนี่นะครับ ก็ นี่นะฮะ นี่ก็จะพูนดินขึ้นมาแบบเนี้ย ดินเหนียวดินอะไรมีกองฟางก็ ใส่มาอย่างนี้นะครับ เห็นนะไม้ที่เราตัดเป็นท่อนๆเนี่ยก็จะเป็นแนวป่าที่เราปลูกเองนะครับ เห็นไหม ยาวสุดลูกหูลูกตาเลย แล้วก็ลิดกิ่งลงมานะครับ เนี่ยยกตัวอย่างนี้นะครับ เนี่ยต้นสะเดาต้นนี้เราก็ลิดกิ่งซ้ายกิ่งขวา ให้ต้นเขาตรงไปนะครับ เราก็จะได้ วัตถุดิบแบบนี้ ก็เอามาเรียงสลับฟันปลานะครับ สลับฟันปลา
จุดมองไหนอ่ะ
แล้วก็เอาฟางโปะ นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ นะฮะเอาฟางโปะแล้วก็เอาดินเหนียวโปะเดี๋ยวพอแข็งตัวเราก็จุดไฟ นะครับ แล้วก็เฝ้าเขานี่คือการ เดี๋ยวเราจุดตรงนี้ <laughs> นะฮะ
จุดตรงไหน
นี่ครับโอเคนะครับ เดี๋ยว เราจะให้ไปดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เผาถ่านด้วย เขาเรียกอะไรถัง200 ลิตรนะฮะโอเคนะ นี่ก็จะเป็นเตาเผาถ่านนะครับ เนี่ย ฝาแล้วก็ต่อขึ้นมานี่ ตูดเจาะนะครับ ซึ่ง มันเป็นสนิมแล้วเราก็ไม่เผาแล้วนะครับ เก็บเข้ากุไปแล้ว นะครับ ก็เนี่ยนี่ก็คือ นี่ที่เราเผาเป็นอันแรกนะครับ ก็ได้เป็นถ่านแล้ว ก็จะได้เป็นแบบนี้นี่คือเศษถ่านนะครับ จริงๆก็มีก้อนใหญ่กว่านี้อีกนะครับ เนี่ย นะครับ เวลาหน้านาเราก็มาทำนานะครับ เวลาหน้าแล้งเราก็เผาถ่าน เห็นไหมครับ เห็นแนวป่าที่ปลูกเองไหมครับเนี่ยพวกนี้เราก็ริดกิ่งออกมานะฮะ โอเคนะฮะ เนี่ยครับ เวลาหน้าแล้งเนี่ย <coughs> สะเดาเขาก็จะผัดใบก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้อง มาริดกิ่งนะครับ เนี่ยพวกนี้เราก็ตัดไปแล้วนะครับ ต้นไหนที่ เล็กเนี่ยต้นนี้เดี๋ยวเราก็ตัดไปเผาถ่านนะครับกำลังดีเลย ต้นนี้เราก็เอาไว้ ไปทำบ้านทำเสาเรือนเห็นไหมครับว่า ปลูกป่าแล้วได้อะไรนะครับ ก็ ไว้เผาถ่านเนี่ยแหละครับ เนี่ย เห็นไหมฮะก็ นี่ก็ฝั่งหนึ่ง นู่นก็ฝั่งหนึ่งสี่ทิศนะครับ จะมีแบบเนี้ย รอบที่ดินเลย นะครับ ปีหนึ่งเราก็จะมาเผาถ่านทีหนึ่งนะครับ หมดเวลาหน้าแล้งเนี่ย นี่ก็ อันนี้ก็ของปีที่แล้วก็ค่อยทยอยใช้ไป นะครับ ก็นี่ ถือว่าเนื้อดีนะครับ ก็ถ่านโอเคนะฮะ นะครับก็ไปส่ง โอเคนะครับ นี่ก็ ที่มาของคำว่า เผา ปลูกป่าแล้วได้อะไรนะครับ โอเค สวัสดีครับ